ใส่ชุดที่มาม่าซื้อมาให้ใช่ไหม หืม นั่งลง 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 นั่งลงนี่แหละ ใส่ชุดที่มาม่าซื้อมาให้ใช่ไหม หืม มันสิตก มันสิตก เอา กล้าลงบ่เอา เอา กล้าลงบ่เอา กล้าลงบ่ กล้าลงบ่เอา บ่กล้าลง เอา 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 หยอง อีหน่อยดิ้งดิด เอา อีหน่อยดิ้งดิด เอา อยากลงบ่กล้าลง เห็นบ่ ยูกิ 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 อ้า ยูกิ หันหน้าขึ้นมาดูหน่อยสิ หันหน้ามาดูหน่อยสิ ไหน ไหน เอามือมา เอามือมา อีหล่าอยากลงบ่ มา อีหล่าอยากลง เอามือมาให้แม่จับก่อน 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 เพิ่นบอกให้เอา เพิ่นบอกให้แม่เอาเพิ่นลงเด้อ มา เอามือมา เอามือมา มือมา มือมา